สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้ที่ไลป์ซิกนะครับไลป์ซิกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามประตูต่อสองนะครับอังเจลิโยนาทีที่สอง นะครับ แล้วก็ไฮดาร่านาทีสิบสามไคลเวิร์ตนาทีหกสิบเก้ายูไนเต็ดได้ประตูจากบรูโน่นาทีแปดสิบจุดโทษโคนาเต้เข้าประตูตัวเองนาทีที่แปดสิบสองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกรอบฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก เพียงแค่รอบแรกนะครับ ก็ไลป์ซิกนั้นก็ไปต่อนะครับหลังจาก เข้ารอบรองชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ไม่มี comeback นะครับใน ปีนี้ ก็เออโซชาแพ้แชมเปี้ยนส์ลีกหกจากสิบเกมที่เขาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไลป์ซิกนั้นเล่นในบ้านหกนัดชนะห้าเสมอหนึ่ง นะครับหกนัด หลังสุดมานี้นะครับ ก็ในกลุ่มนี้อีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นเกมที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียซึ่งเล่นไม่จบนะครับเนื่องจากประเด็น เรื่องของการเหยียดผิวเมื่อวานนี้นะครับระหว่างเกมก็ผู้ตัดสินที่สี่ นะครับไปเหยียดผิวผู้ช่วยโค้ชของอิสตันบูลนะครับบีแอร์เวโบนะครับ ก็ คือเวโบก็โดน ใบแดงไปนะครับในจังหวะไปทะเลาะกันผู้เล่นอิสตันบูลก็ เดินออกจากสนามประท้วงผู้เล่นปารีสก็เมื่อทราบเรื่องก็ออกจากสนามไปด้วยนะครับ ก็เกมนี้ เล่นไปได้สิบสี่นาทีนะครับก็เสมอกันอยู่เอ่อปารีสกับอิสตันบูลจะเล่นกันต่อเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีวันนี้นะครับแต่หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้นั้นก็เลย ทำให้ปารีสนั้นเข้ารอบไปก่อนแล้วนะครับก็ดูจากสภาพแล้วก็เป็นการเดินออกที่มันก็ไม่ได้มีความ ผิดพลาด อะไรนะครับมันมีเหตุของมันในเรื่องการเหยียบที่ต้องขจัดทิ้งสักทีหนึ่งนะครับ ก็นี่คือกลุ่มนี้นะครับ ไปในเกมที่ลอนดอนนะครับเชลซีกับคลาสโนดาเชลซีส่งชุดสองไป ในเกมนี้ก็เสมอกับคลาสโนดาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เอ้ยขอโทษหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากินโยจุดโทษนาทียี่สิบแปดคาเบล่ายิงก่อนนาทียี่สิบสี่นะครับ ก็เปลี่ยนสิบคนสำหรับแลมพาร์ดจากเกมที่เจอกับลีดส์ที่ผ่านมาให้โอกาสกับติโนอันยอลินนะครับบิลลี่กิลเมอร์นะครับ ได้ลงเล่นในเกมแรกของฤดูกาล ก็นั่นแหละเป็นหนึ่งแต้มของเชลซีนะครับอีกเกมหนึ่งในกลุ่มที่เชลซีเล่นอยู่ก็เอ่อเซบีย่าไปเยือนแรนเซบีย่าบุกชนะ สามหนึ่ง นะครับเชลซีจึงเป็นแชมป์กลุ่มไปสี่นัดสิบสี่คะแนนเอ้ยหกนัดนะครับสิบสี่คะแนนเซบีย่าหกนัดสิบสามคะแนนคลาสโนดานะครับได้ตั๋วยูโรปาลีกนะครับได้ห้าคะแนนแรนส์ได้หนึ่งคะแนนนะครับตกรอบไป อีกคู่หนึ่งนะครับที่จะพูดถึงในฟุตบอล นะครับก็คือบาร์เซโลนากับยูเวนตุสนะครับซึ่งยูเวนตุสนั้นก็ ก็จริงๆก็พอหวังแชมป์กลุ่มได้นะครับก่อนจะเจอบาร์เซโลนาที่คัมนูแล้วก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่คริสเตียโนโรนัลโดนั้นได้สองจุดโทษนาทีสิบสามกับห้าสิบสองแมคเคนนี่นาทีที่ยี่สิบนะครับทำให้ยูเวนตุสนั้นพอชนะเยอะนะครับก็เพียงพอต่อการจะแซงในส่วน head to head บาร์เซโลนาไปเป็นแชมป์กลุ่มในที่สุดนะครับยูเวนตุสสิบห้าคะแนนบาร์ซ่าสิบห้าคะแนนอีกคู่หนึ่งเมื่อวานนี้นะครับเป็นเกมดินาโมเคียฟกับเฟเรนช์วาลอสดินาโมเคียฟชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจึงได้ตั๋วยูโรปาลีกไปในที่สุดนะครับ ก็ ในส่วนของกลุ่มนี้ก็ดินาโมเคียฟเลยเป็นสามแต้มเลยเป็นสี่นะครับเฟเรนช์วาลอสก็จบที่หนึ่งแต้มก็ตกรอบไปนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นเกมกลุ่ม F เนาะนะครับก็ลาซิโอเสมอคลับบรูซ สองสอง นะครับเอ่อและเอ่อดอร์ทมุนด์นะครับไปเยือนเซนิตดอร์ทมุนด์บุกชนะ สองหนึ่ง ครับกลุ่มนี้จึงเป็นดอร์ทมุนด์สิบสามแต้มลาซิโอสิบแต้มคลับบรูซแปดแต้มได้ตั๋วยูโรปาลีกนะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แสดงถึงมาตรฐานของทีมนะครับในการตกรอบแรกแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ ในส่วนของ ผลฟุตบอลนะครับ เอาแชมเปี้ยนชิพหน่อยละกันมิลวอลเสมอควีนส์ปาร์ค หนึ่งหนึ่ง ฮัตเตอร์สฟิลด์ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ สองศูนย์ ควนทรีเสมอลูตัน ศูนย์ศูนย์ วัตฟอร์ดชนะรอตเทอร์แฮม สองศูนย์ สวอนซีเสมอบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ สโต๊กแพ้คาร์ดิฟ หนึ่งสอง เมื่อวานก็มีในส่วนของ ฟุตบอลลีกโทรฟี่ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ดูแล้วอย่างซันเดอร์แลนด์เข้ารอบเนาะชนะไม่ใช่เข้ารอบก็ชนะในเกมรอบแบ่งกลุ่มอันนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มชนะโอแฮมไป สองหนึ่ง นะครับปอร์ตสมัตก็บุกชนะเชลแนม สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอ่อมินตันคีนส์ดอนชนะนอริชชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไป หกศูนย์ ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด อื่นๆที่เล่นเมื่อวานนะครับ ก็มีเลสเตอร์นะครับที่เสมอกับซาลฟอร์ด สามสาม แล้วก็ต้องมาแย่งคะแนนกันที่จุดโทษแล้วเลสเตอร์ชนะ หกห้า นะครับ เอ่อแมนยูไนเต็ดเมื่อวานก็แพ้นะครับแพ้คลิงตันสองประตูต่อสามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับวูฟก็บุกไปแพ้พอร์ตเวล หนึ่งสอง นะครับ ก็ตอนนี้แชมป์เก่ายังไม่ทราบนะครับรอบชิงปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ชิงเลยระหว่างปอร์ตสมาร์ทกับซาลฟอร์ดนะครับ ในส่วนของฟุตบอลคืนนี้ นะครับฟุตบอลคืนนี้ก่อนเดี๋ยวไปตามข่าวอื่นๆและฟุตบอลไทยกันต่อนะครับ ในส่วนของแชมเปี้ยนส์ลีกคู่เปิดหัวนะครับเป็นเที่ยงคืน ห้าสิบห้า อายักซ์กับอตาลันตาอันนี้ก็แย่งเข้ารอบกันโดยตรงตอนนี้มองว่าทีมเจ้าบ้านยังได้เปรียบอยู่ทีมเยือนก็ตกตกลงไปนะครับมิดทิแลนด์กับลิเวอร์พูลก็ลองซาลาตะตัวสำรองกันดูนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็คงจะชนะเนี่ยเพื่อความสะใจนะครับ ตีสามบาเยิร์นกับโลโคโมทีฟ นะครับบาเยิร์นน่าจะชนะนะครับ อินเตอร์กับชักตาคู่นี้มองเจ้าบ้านซิตี้กับมาร์เซย์เจ้าบ้านโอลิมเปียกอสกับปอร์โต้ก็เจ้าบ้านอีกนะครับดูทรงเรอัลมาดริดกับกลับบัก คือเลดเปิดมาให้มาดริดนะครับแต่ผม ก็ มอง ว่ามาดริดน่าจะได้แค่เบียดอาจจะมีเสียวบ้างนะครับซาลซ์บวกกับแอตมาดริดคู่นี้ทีมเยือนนะครับทีมเยือนต้องการจะเข้ารอบนะครับแชมเปี้ยนชิพตีสองเปรสตันกับโบโรคู่อื่นตีสองสี่สิบห้าบาร์นสลีย์กับวีคอมเบรนท์ฟอร์ดกับดาร์บี้บริสตอลซิตี้กับแบล็กเบิร์นนอริชกับฟอเรสต์เรดดิ้งกับเบอร์มิงแฮมนะครับนี่คือในส่วนของ ฟุตบอลนะครับ หลังจากฟุตบอล ในที่จะเตะกันคืนนี้เอาข่าวฝั่งฝรั่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปข่าวไทยนะครับก็ กาตาร์ นะครับ พูดถึงแชมป์เอเชียปัจจุบันคือกาตาร์กันหน่อยนะครับกาตาร์ได้รับเชิญจาก ยูเอฟ่า ให้ไปเตะอุ่นเครื่องกับทีมใน ยูเอฟ่า นะครับซึ่งทาง ยูเอฟ่า นั้นได้ยื่นทีมจากกลุ่ม A ในรอบคัดเลือกให้ซึ่งก็คือโปรตุเกสเซอร์เบียไอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กและอาเซอร์ไบจานนะครับได้ยื่นมาให้กาตาร์นั้นเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมดสิบเกมด้วยกันได้ เล่นในบ้านด้วยได้ไปเยือนด้วยแล้วแถมก่อนหน้านี้ กาตาร์เองเนี่ยก็ได้สิทธิ์ไปเป็นทีมรับเชิญไปเตะโคปาอเมริกาในครั้งต่อไปด้วยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งปี สองพันสิบเก้า ก็ได้รับเชิญไปแล้ว นะครับซึ่งที่เจอกับอาร์เจนตินาโคลอมเบียปารากวัยได้มาหนึ่งคะแนน นะครับ ก็ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อปี สองพันสิบหก เองเนี่ยฝรั่งเศสก็ได้รับเชิญให้ไปเล่นกับทีมจากกลุ่มหนึ่ง นะครับในการอุ่นเครื่องก่อนยูโร สองพันสิบหก เพราะฝรั่งเศสไม่มีเกมเตะนะครับเพราะเป็นเจ้าภาพแต่คราวนี้นะครับในส่วนของกาตาร์ก็คือเป็นการเชิญทีมนอกทวีปมานะครับเพื่อ มา อยู่รวมกันกาตาร์อันดับห้าสิบห้าของโลกครับอย่างที่บอกคือถือถ้วยแชมป์เอเชียนคัพไว้อยู่ในมือนะครับ ก็ข่าวต่อไปไว้อาลัยให้กับอเลฮันโดซาเบล่านะครับเป็นหัวหน้าโค้ชของอาร์เจนตินานะครับในชุดฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ชุดรองแชมป์นะครับเขาเข้าโรงพยาบาลไปตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะเสียชีวิต ไปนะครับเขาเล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ็ดสิบหกเกมเล่นให้กับลีดส์ยี่สิบสามเกม นะครับอาร์เจนตินาเสีย อดีตหัวหน้าโค้ชชุดฟุตบอลโลกไปสองคนติดๆกันเลยนะครับทั้งดิเอโกมาราโดน่าแล้วก็อเลฮันโดซาเบล่านะครับ ก็อาร์เจนตินาชุดนั้นรองแชมป์นะครับที่บราซิลนะครับ ก็ข่าวนี้ก็อยากนำเสนอหน่อยมันอยู่ใน บี บี ซี นะครับก็คือเออชีคจากเอมิเรตคนหนึ่งนะครับไปซื้อ เอ่อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทีมเบต้าเยรูซาเล็มนะครับซึ่งมีประวัติในการเหยียดคนอาหรับนะครับเต็มที่เลยนะครับก็ ชีค ฮามัดบินคาลิฟาอัลนายานต้องให้พี่บีแหลมสิงห์อ่านนะครับลงทุนเก้าสิบสองล้านดอลลาร์หรือประมาณหกสิบเก้าล้านปอนด์ในสิบปีนี้นะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจที่มาร่วมกับสโมสรนี้นะครับ ก็เอ่อข้อเสนอนี้มาประมาณสามเดือนหลังจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอล นะครับ ก็ตามนี้นะครับ <laughs> ข่าวของเบต้าเยรูซาเล็ม เอ่อฟุตบอลนอกหมดแล้วฟุตบอลไทยกันฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับเดี๋ยวมีข่าวเอเชียนิดนึงก็ชลบุรี เอฟ ซี นะครับได้เซ็นสัญญานักฟุตบอลมาเลสวีเดนมานะครับ ซึ่งเขาก็คือ นักเตะชื่อว่าจูเนียร์เอลสตอลนะครับ ก็อดีตกองหลังของยาโฮชุดแชมป์ เอ เอฟ ซี ครับเมื่อห้าปีที่แล้วถ้วยที่แบบเราคงไม่ได้เห็นความสำคัญอะไรอีกแล้วนะครับ ก็เคยเล่นให้กับทีมเยาวชนของทีม อัลเดอร์ช็อตนะครับติดทีมชาติมาเลเซียด้วยนะครับก็ดีอยากทำอะไรก็ทำชลบุรีนะครับ คือตอนนี้ถ้วยที่ลุ้นได้มากสุดชลบุรีแน่นอน เอฟ เอ คัพ นะครับแชมเปี้ยนลีกคงไม่ไหว สุรีสุขะนะครับตัดสินใจแขวนสตั๊ดแล้วด้วยวัยสามสิบแปดปีนะครับเล่นให้กับกาญจนบุรี เอฟ ซี ในในไทยลีกสามเป็นทีมสุดท้ายนะครับก็เล่นให้กับชลบุรีบุรีรัมย์อุบลราชบุรีไปฝึกฟุตบอลที่แมนซิตี้กราสฮอปเปอร์ซูริก นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ ที่ผลงานได้ดีแล้วก็เคยเป็นอันดับหนึ่งในยุคของตัวเองด้วย นะครับ ก็แสดงความยินดีกับอาชีพที่ยอดเยี่ยมของสุรีสุขะ นะครับในวัยสามสิบแปดปี สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแจ้งจับเป่าไทยล็อกผลบอลนะครับเป็นเกมไทยลีกสามโซนภาคใต้เกมนี้เล่นเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ ค่าตอบแทนเนี่ยให้ หนึ่งหมื่น บาทกับคณะก็บอกเป็นคณะผู้ตัดสินนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเกมคู่ไหนผู้ตัดสินคนใดนะครับ ฝ่ายกฎหมายของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแจ้งความร้องทุกข์นะครับที่กองบังคับการปราบปรามนะครับติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ คือประเด็นเรื่องผู้ตัดสินได้เงินน้อยลงเนี่ยเป็นประเด็นนะครับในฤดูกาลนี้ในส่วนฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็มาเจอเหตุ นี้ซ้ำอีก นะครับแต่ที่แน่เป็นหน้าที่ของพลโทอำนวยนิมโนและทีมงานนะครับในการจัดการกับ ผู้ตัดสินกลุ่มนี้นะครับ ดาวยิงร่างยักษ์ชาวบราซิลอย่างฮัลค์นะครับลาเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี หลังหมดสัญญานะครับก็ตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะครับใน การแพ้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสในเอ่อรอบแรก นะครับแล้วก็ ก็ลาทีมไปนะครับสี่ปีนะครับที่เฮาไปโกยเงินหยวนที่เซี่ยงไฮ้นะครับ กีฬาอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยมารายงานสนุกเกอร์กันวันอื่นนะครับยังไม่ค่อยสำคัญอะไรมากมายนักนะครับ เอาคริกเก็ตทีมชาติกันก่อนนะครับออสเตรเลียกับอินเดียเมื่อวานนี้เกมสั้นเกม สองพันยี่สิบ ที่ซิดนีย์นะครับออสเตรเลีย นั้นได้ซีรีส์ไปแล้วสองเกมต่อศูนย์นะครับแต่ก็ ก็ควรจะได้คะแนนให้ มากๆก็คือควรชนะเกมนี้ครับเพื่อให้อันดับโลกเนี่ยเข้าไปใกล้ออสเตรเลียมากขึ้นนะครับออสเตรเลียอยู่ที่สองอินเดียอยู่ที่สามนะครับ ออสเตรเลียลงมาตี ก่อน นะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบหกออกห้าได้แมทธิวเวดตีแปดสิบเกรนแม็กซ์เวลล์ห้าสิบสี่นะครับ อินเดียนั้นขว้างดีสุดเป็นวอชิงตันซันดาสอง wicket เสียสามสิบสี่นะครับอินเดียเองได้วิรัตโคลีกัปตันตีแปดสิบห้าครับสตีฟสมิธเคยพลาดไปลูกหนึ่งอะตอนที่รับ แล้วพลาดแล้วโคลีจบแปดสิบห้านะครับ แต่ที่เหลือก็ไม่ทำงานครับอินเดียเลยจบแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับก็สเวปสันออสเตรเลียสาม wicket เสียยี่สิบสามจึงเป็นชัยชนะของออสเตรเลียนะครับ เอ่อเอาข่าวเก่านิดนึงเป็นเกม ห้าวัน ก่อนหน้านี้นะครับที่นิวซีแลนด์เจอกับเวสต์อินดีสที่ผมยังไม่ได้สรุปผลเลยนะครับ เกมห้าวันที่เล่นเสร็จไปเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมานะครับที่เคนวิลเลียมสันของนิวซีแลนด์ตีสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนิวซีแลนด์ตีห้าร้อยสิบเก้าออกเจ็ดนะครับเวสต์อินดีสหนึ่งร้อยสามสิบแปดและสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับดังนั้นนิวซีแลนด์จึงชนะ inning และหนึ่งร้อยสามสิบสี่แต้มนะครับ ก็นอกจากเคนวิลเลียมสันนะครับก็นิวซีแลนด์ได้เจมิสันตีห้าสิบเอ็ดลาแทมตีแปดสิบหกนะครับ เอ่อ ของมือโยนไม่พูดนะครับเวสต์อินดีสก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดที่ลงมาตี นะครับไม่มีใครถึงสูงสุดมีแค่ยี่สิบหกนะครับเอ่อทีมเซาท์ทีสี่ wicket เสียสามสิบห้านิวซีแลนด์เอ้ยเวสต์อินดีสลงมาตีต่อได้แค่สองร้อยสี่สิบเจ็ดแบล็กวูดตีหนึ่งร้อยสี่โจเซฟตีแปดสิบหกแต่ที่เหลือก็ไม่ทำงานนะครับก็เลยต้องจบเส้นทางไปนะครับแวกเนอร์ทำได้ดีใน inning นั้นนะครับสี่ wicket เสียหกสิบหกนิวซีแลนด์จึงชนะไปนะครับ เดี๋ยวค่อยว่านต่อในเกม เอ่อห้าวันระหว่าง อินอินเดียไปเยือนออสเตรเลียนะครับซึ่งเกมสามวันนะครับเกมฝึกซ้อมระหว่างทีมสำรองอินเดีย A กับออสเตรเลีย A ก็ก็ไม่มีผู้ชนะนะครับแต่ก็ เราดูกันใครจะติดทีมไปบ้างนะครับ เอามวยเล็กน้อยนะครับ บ๊อบอารัมนะครับออกมาบ่นกับบ่นในส่วนของเอโรสเปนซ์จูเนียร์และผู้จัดการนะครับเอาเฮมอนที่ไม่ที่ กันไว้ไม่ยอมมี fight กับเทเรนซ์คลอฟอร์ดสักทีหนึ่งนะครับสเปนซ์เองชนะยี่สิบเจ็ด แพ้ศูนย์นะครับก็ซ่อนตัวอยู่นะครับไม่ลงมาแข่งกับคลอฟอร์ดชนะสามสิบเจ็ด แพ้ศูนย์นะครับ ก็ เอ่อสเปนซ์ก็คือ คือ อารามบอกว่าสเปนเนี่ยสามารถชนะได้นะครับแต่ก็ไม่ยอมนะครับก็คือไม่กล้าพอแบบนั้นหรือไม่ก็เขาก็คิดอยู่นะครับข่าวประมาณนี้ อ่ะเอากีฬาอเมริกันกันดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของกีฬาอเมริกันนี้เริ่มจาก college football กันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปผล เอ็น เอฟ แอล ซึ่งจริงก็เดากันได้อยู่แล้วว่าใครชนะนะครับแต่โอเค college football นะครับก็สี่อันดับแรก ที่จะได้ไปในตอนนี้รายชื่อที่เตรียมเนี่ยก็ยังเป็นอลาบามา นอร์ทเดาม เคมสันและโอไฮโอสเตทอยู่นะครับยังเป็นสี่อันดับเดิม ก็ ไอโอวาสเตทนะครับขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดหลังจาก ได้สิทธิ์ไปเล่นในรอบชิงของ Big ทเวลฟ์นะครับ ส่วน เอ่อ Texas เอ แอนด์ เอ็ม และ Florida ยังยืนอยู่ที่ห้ากับที่หกเหมือนเดิมนะครับ Cincinnati นะครับลงไปอยู่ที่แปดก็คือไม่มีเกมแข่งนะครับ ก็เอ่อ Cincinnati จริงๆควรจะเล่นกับ Tulsa แต่ Tulsa มีปัญหาเรื่องโคโรนาไวรัสแล้วยังไงก็ต้องไปเจอกันในรอบชิงของลีกตัวเองวันที่สิบเก้าธันวาคมอยู่ดีนะครับในเกมรอบชิงของ เอ เอ ซี นะครับ ส่วน Ohio State นั้น เอ่อ มีประเด็นของโคโรนาไวรัสทำให้เกมกับมิชิแกนนั้นยกเลิกนะครับดังนั้นก็ Ohio State ก็ไม่น่าจะได้เล่นในเกมชิงแชมป์ Big Ten นะครับทั้งที่ตัวเองชนะห้าเกมรวดนั่นแหละนะครับ ก็เอ่อ Big Ten นะครับควรจะให้ Ohio State เล่นเกมอื่นหรือไม่ นะครับก็ น่าคิด นะครับหรือ Ohio State นั้นจะไป เล่นกับ Iowa นะครับในเกม ชดเชยเกมที่ขาดไปแล้วให้ Northwestern นั้นเล่นกับ Indiana ในเกมรอบชิง Big Ten แต่ถามว่ามันสมควรไหมในในการที่ Ohio State ชนะเยอะขนาดนั้นนะครับนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่สัปดาห์นี้มีเกมก็นั่นแหละค่อยไปเคลียร์นะครับแต่ว่า Big Ten จะทำร้าย Ohio State หรือเปล่า ดูอีกทีนะครับ เอ่อ Baltimore Ravens นะครับได้เกมวิ่งรวมกันที่เกือบสามร้อยหลาเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะเอาชนะ Dallas Cowboys สามสิบสี่ต่อสิบเจ็ด นะครับก็เลยทำให้โอกาสของ Cowboys และ Eagles เองเนี่ยการได้ไป Playoff นี่น่าจะค่อยๆหายไปแล้วนะครับและทำให้ตัว เอ็น เอฟ ซี East นั้นเหลืออยู่แค่สองทีมนะครับก็คือ New York Giants กับ Washington นะครับ เดี๋ยวค่อยว่าต่อไปนะครับไปกันที่ เอาข่าวของ Eagles นะครับ Philadelphia Eagles อย่างที่บอกก็คือ ให้ตัวจริงเกมหน้าเป็นจาเลนเฮิร์ตส์ นะครับโดยที่โดพีเตอร์สันนะครับก็ประกาศเมื่อคืนนี้ในเอ่อเว็บไซต์ของทีมนะครับก็เราไม่อยู่ในจุดที่ทีมบุกพร้อมนะครับทางปีเตอร์สันกล่าวเอาไว้แบบนั้นนะครับ ก็เอ่อ จริงๆ เอ่อข้อข้อสัญญาของคาร์สันเวนส์เองก็คือสี่ปีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ นะครับซึ่ง จะเริ่มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าประเด็นคือฟอร์มนั้นมาตกก่อนนะครับทีมก็เหมือนลงทุนไม่คุ้มนะเอาเข้าจริงนะครับ แต่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งโอเค เอ่อในส่วนของ เอ็น เอฟ แอล อีกข่าวหนึ่งนะครับเดสไบรอันนะครับปีกนอกของ Baltimore Ravens ก็ไม่ได้เจอกับ Dallas Cowboys เพราะว่าผลตรวจโควิดเป็นบวก นะครับ ก็เอ่อ จริงๆเดสไบรอันก็บอกว่าไม่โอเคเลยก็อยากเล่นแต่ตอนนี้คือแรงบันดาลใจเริ่มหมดแล้วบอกแบบนั้นนะครับก็ลามาแจ็คสันได้เล่นแล้วให้กับ Baltimore นะครับ ในส่วนของ เอ็น บี เอ นะครับเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสนะครับไม่น่าจะได้เล่นในช่วง pre-season นะครับที่เจอกับ แอล เอ Clippers ใน วันศุกร์ที่นั่นวันเสาร์ที่นี่นะครับ ก็โค้ชแฟรงค์โวเกิลนะครับบอก บอกว่าก็เออก็เราก็ให้เพื่อนดีที่สุดก็คือพักก็แหละแบบนั้น ถ้าจะตัดสินใจนะเขาบอกนะครับ ก็โวเกิลบอกไว้แต่ก็ pre-season อะใครแคร์ก็ไม่มีนะครับ เป็นผู้เล่นกันเองอ่ะผู้เล่นแบบ ที่ตัวเองอยู่แบบ ที่สามของ depth chart ของชาร์ตผู้เล่นอยู่แล้วอยากจะเล่นอะไรเงี้ยเออนั่นน่าสำคัญแน่ๆนะครับ เจมส์ฮาร์เดนบอก Houston Rockets ว่าเขาต้องการจะไป Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส และรวมถึงอีกหลายๆทีมนะครับซึ่งเจมส์ฮาร์เดนก็เป็นบุคคลที่ ก็ยุ่งอยู่กับในส่วนของ เอ็ม วี พี มาตลอดนะครับ ก็ เอ่อโค้ชไซรัสของ Rockets บอกว่าเอ่อก็คงจะต้องเริ่มฤดูกาลใหม่โดยการที่ไม่มีเขาอยู่ใน training camp นะครับอันนี้ก็ค่อยไปติดตามอีกทีหนึ่งครับฮาร์เดนนั้นมีข่าวว่าจะไป Brooklyn Nets ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อไปรวมกับเควินดูแรนต์และไครีเออร์วิงนะครับแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเจมส์ฮาร์เดน เอ็น เอช แอล นะครับลีกกับสหภาพ ผู้เล่นนั้นเคลียร์เรื่องฤดูกาลใหม่เสร็จแล้วนะครับเริ่มสิบสามมกราคมปีหน้าสิบสี่ที่นี่นะครับเล่น ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก เกมโดยประมาณนะครับเดี๋ยวจะค่อยจัดอีกทีนึงแต่ที่แน่เออมีเกมแล้วนะครับ ก็คุยกันตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วนะครับแล้วก็พยายามจะให้เสร็จ ทั้งหมดในสุดสัปดาห์นี้ นะครับแต่ก็นั่นแหละครับหลังจาก สหภาพแรงงานก็ กับลีกก็ทะเลาะกันจะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่คราวนี้ก็หาทางจบฤดูกาลได้นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับนี่คือทั้งหมดของ วันนี้นะครับข่าวกีฬาก็ติดตามแชมเปี้ยนส์ลีก กันต่อนะครับส่วนเด็กหงก็ตามซ้ำเด็กผีให้เต็มที่นะครับ ท่านคุณมีสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ